พี่ผู้
กระดานตั้งใหญ่
ยังไงให้เน็ตด้วยไง
เนท
อ๋อเน็ตด้วย
พี่ผู้แล้วพี่อ้อไม่มาเจอน้องก่อนเหรอ
ฮะ
พี่อ้ออะ
ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
พี่ออเขาลงเขาขึ้นมาจากชุมพรนึกมาหาไบร์ทไม่ทันแล้ว จำได้ป่ะพี่อ้ออะ ที่ชุมพรอ่ะ
นะ
พี่อ้ออะจำได้ไหม ที่ชุมพรอ่ะ จำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
อ๋อโหล
ที่ผมยาวๆสวยๆอ่ะ
อ๋อพี่อ้ออ่ะ
ที่อยู่ใต้อ่ะ
ที่สวยๆหน่อยอ่ะ
ที่อยู่หลังสวนอ่ะ นึกไม่ออกแล้ว
เอารูปไปดู
เออต้องดูรูป
ในไลน์ไงพี่ผู้รูปในไลน์ไง
อะ รูปในไลน์เหรอมัน
ทำไมมีรูป
ใช่เหรอมีเหรอ
ใช่พี่อ้อเอารูปปัจจุบันลงในไลน์
อ่ะเดี๋ยวให้ดูรูป
วิ่งไปวิ่งมาหายแน่นอน
อ๋อ
เนี่ย
ในหนึ่ง
ฮะ
คนเนี้ย
สองสาม
นี่เออคนเนี้ย
ไว้เอาไปทางโน้นละ
ตรงนี้แสงดีนะ ตรงนี้แสง
ฟ้า
นี่ไอเนสมามันถ่ายบ่อยอ่ะมันรู้ที่เข้าตรงมุมนั้นแสงเข้าหน้าเลย
อะไรนะ อยู่ในรถ
ไปหนึ่งสองสาม
นี่ มันหนึ่งสองสามอะไรเนี่ย
4 5 6อ่ะ
เออ4 5 6ไปไหน
พอเหนื่อย
ทำไมสีเข้ามาแล้ว
ฮะอ้าวก็หนึ่งสองสามไงเออแล้ว 4 5 6ไง
ก็หนึ่งสองสามก็งั้นแล้ว4 5 6 ก็อื่นไง
ไป
นี่ถึงเนาะไม่ได้เจอตั้งหลายวัน
เออวันนั้นเอาไปไม่น่าทักเลยว่าพี่ไม่เป็นเหมือนเนทอะ เป็นเลย
อ้าวเป็นอีกแล้วเหรอ
อากาศหนาวไง
ทำไมมันเป็นกันจังเลยอ่ะ ไม่หายเหรอ
เนทมาติดพี่ไง
มันหนาวไงมันก็เลยปวดกระดูก
มันหนาวเออ
เกี่ยวเหรอ
เกี่ยว
อ๋อหนาวแล้วปวดกระดูก
อันนั้นโรคคนแก่แล้วอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาแล้วแม่อะแม่พี่ไปไหนแล้วอะ
อยู่ในรถ
เมื่อคืนเพิ่งดูว่ามันเกี่ยวกับ
ขังแม่ไว้ในรถให้แม่
พวก ความ
เออ
ลงมาติ่งสิ
กดอากาศอะไรพวกเนี้ยค่ะมันเกี่ยวกับพวกแรงกด
แม่เปิดประตูมาติ่งไว้หน่อย
เออให้แม่เปิดประตูลงมาเปิดประตูมาแม่มาติ่ง
แม่มาถ่ายรูปไงพี่
ฮะ
ไว้หน่อย
นะอยู่บนหลัง
พอแล้ว
วันนี้พาแม่มาติ่งไบด้วยนะเนี่ย
เอาเมื่อวานไปเรียนใส่เสื้อหล่อเลย
แม่มาดูเหรอ
นี่ไงนั่งอยู่ในรถ จะพามาดูแหละเดี๋ยวจะหารอบดีๆก่อน
พรุ่งนี้ไง
ครับ
ชาวไบชาวเนชาวอะไร
ดีถ่ายเยอะๆ
ฮะ
เออ
ถ่ายเยอะๆเผื่อด้วย
โอ้ยเมื่อวานลงไป100 กว่ารูปลงจนงง
อะไร
ผมยาวแล้วเนาะ
ถ่ายเยอะเผื่อด้วยนะ
ไหนอะชาวไบอะ
วันนี้ไม่มีชาวไบค์เหรอ
ชาวไบเออ เล็บยาวอีกแล้ว
ไหน
ไม่เคยไม่ยาวนะบางทีเลย
เออ
ยังอยู่เป้าไปตัดเล็บ
แย่แย่เข้าไปเลยนะแบบจมูก
เอาใบเนสด้วย
เออชาวไบโอ้โหมีชาวไบเนสเลยเออ
อุ้ยชาวเนสอันนี้
อ่ะทีละคน
รีบยืดแล้ววิ่งรอบก่อน
ผมไม่ได้ฉีดแล้วมันตกอ่ะ
พอแล้วพอแล้วหล่อแล้วชอบแบบไม่เซ็ต ธรรมชาติ
ของพี่เซ็ตก็ชอบไม่เซ็ตก็ชอบ
จ้า ล้าเริงล้าเริง
แหมเฮ้ย
ล้าเริง
จัดเรียน่
นี
คิดถึงไงไม่เจอหลายวัน
นี่ไม่เกรงใจกระโดดก่อนแล้วใช่ไหม
แล้ว
แล้ว แล้ว
อ่ะพี่
คืออะไรวะลืม
เอ้า
โอเค
วันนั้นวันนั้นมือไบร์ทเหรอ ทำไม
พี่
ใช่
มัน
คนนี้มาแรงอ่ะมาจากไหนส่งแล้วแล้วก็ไปดูสิ
ทำไม ทำไมมือเหี่ยวจังอ่ะ
คือทำอะไรอ่ะท่า
เหมือนไม่ใช่มือ
ทำอะไร
นั้นคือท่าถ่ายรูปหรืออะไร
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะปากแตกอย่าไปดึงนะ
อย่าไป แหวกเยอะดิอย่าดึง
มีเปล่าวาสลีนมีเปล่า
ไม่ทันไม่มีเหรอ
ยิ่งดึงแล้วยิ่งแตก
พอแล้ว
เออเอา
ไม่ใช่ไปเอาลิปกลอสทาพอแล้ว
ไว้อย่าไปดึงเดี๋ยวเลือดออก
ไม่ต้องห้ามรอปล่อยมัน
เดี๋ยวเลือดออก
พอแล้ว
มาพี่ดึงให้
อย่าเลีย
ยิ่งเลียยิ่งแตก
ทำไมอ่ะมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
หมดกัน
เหรอ
จริงๆน้ำลายมันทำให้แตก
น้ำลาย มันมีความเป็นกรดเป็นด่างอยู่แล้วเวลามันโดนอากาศ
อ๋อเช็ด
มันทำให้กัดร้อน
เอาไว้ใช้วาสลีนทา
ไม่ใช่
มีอยู่
มีกินยัง
ไปเอามาให้พี่พกไหมอันนั้นอะแห้งหมดเลย
เอาไว้หายคิดถึงนะ
วาสลีนอ่ะนะ
อ้าวเราลิปกลอสก็มีอ่ะที่เป็นแท่งอ่ะ
เอาด้วย ไปเอาด้วย
เรื่องเล่ากับไอ้เฟิร์นมาได้ไง
โอ
เกาหลีเกาห้ลีเว้ย
เฮ้ยเกาหลี
ยเกาหลีจริงๆ
เกาหลี
มาแข่งกัน
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาว่าอากาศหนาวไง
เฟิร์น เดี๋ยวต่อยเดี๋ยวต่อย
อุตุเขาว่า
นี่ไม่ได้เหรอ ฮะเหมือนกันเลยนะ ไม่บอกเลย
เขาให้หายคิดถึง
ยังไม่ลง
เออเอาให้หายคิดถึง ไบเอาแต่มือรักไบหน่อยดิ
อ่าเออใช่ใช่ใช่สามีไม่ได้
เอาแต่มือนะพี่จะถ่ายแต่มือ
พี่ถ่ายหน้าแต่พี่ผู้ถ่ายมือ
มือไหนก็ได้พี่ทำท่าชาวไบอ่ะ
ถ้าชาวไบ เก่าไปเป็นไอ้นี่อ่ะดิ เห็น
ต่ำ
เอามา
คนเอาเต็มเลย
จัง
ส่งมาส่งมา
ยื่นมาข้างหน้าดิ
อันนั้นมือใครอะมือบุ๊กเหรอ
ยื่นมาดิยื่นมา
ยื่นออกมา
มันเอียงอ่ะมันเอียงอ่ะเอาแบบตรงๆเออ
ในเพจคือมือบุ๊กเหรอ
เอียงว่ะ เอียงว่ะ
ข้างนี้เอาใส่กล้อง
แล้วอีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยว
ตั้งอย่างนี้เลยตั้งอย่างนี้เลยเออเอามาทางนี้มั่ง
หามุมก่อน
ไม่ใช่
นี่แฟนพันธุ์แท้ละ
ไว้แปลงร่าง
นี่แฟนพันธุ์แท้ละ
นะ
จ๋า
อ่ะ หันมือมาทางนี้เอาเฉพาะมือ
ใช่ไหม
อ่าโอเค
อ๋อก็ไหม
เบิ้ลเยอะ
เออ
เชื่อ เดี๋ยวเอาใหม่ดิเอาใหม่
หมุนหมุนหน่อยหมุนหน่อย
เอา
ท่าด้วยเลยท่าด้วย
มา
เออเหมือนในนี่เลยอ่ะ
ไม่ทัน
ของ 2PM ปะ
อ่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะไรอ่ะ
ของ 2PM อ่ะหน้าเขาอ่ะ
คืออะไร
เมื่อยละ
สไปเดอร์แมนนี่ปะ
ปิ้ว
ใช่
ปิ้วปิ้
สไปเดอ
สไป
วปิ้
ร์แมนยัง
เดอร์แมน
วปิ้ว
ไงอ่ะ
มันยังไงอะสไปเดอร์แมน
ปิ้ว
มดเอ็กเหรอ
สไปเดอร์แมนก็อย่างนี้แหละ
เอ้ายังไม่ได้เจอเนทเลย
ขึ้นแล้วเหรอ
ไม่ต้องขึ้นทางนี้
มันต้องขึ้นทางนี้ไง